คุณเคยผลัดผ่อนการทำความดี หรือการปฏิบัติธรรมไปจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมไหม เรื่องราวนี้เป็นบทเรียนที่น่ากลัวเกี่ยวกับอันตรายของความประมาทที่เกิดขึ้นกับพระภิกษุสองรูปที่บวชพร้อมกัน มีพี่น้องสองรูปบวชพร้อมกัน พระผู้พี่ตัดสินใจว่าจะรอให้ร่างกายแข็งแรง มีความพร้อมทางจิตใจ และมีความเข้าใจธรรมะที่ลึกซึ้งก่อน แล้วค่อยปฏิบัติวิปัสสนาธุระ การปฏิบัติเพื่อเห็นแจ้ง ส่วนพระผู้น้องเมื่อได้รับคำสอนจากพระพุทธองค์ ก็ตัดสินใจปฏิบัติทันที ด้วยความไม่ประมาท ต่อมาไม่นาน พระผู้น้องก็สามารถบำเพ็ญเพียรจนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แต่พระผู้พี่ซึ่งยังคงผัดวันประกันพรุ่ง และรอความพร้อมที่สมบูรณ์แบบ ก็ต้องอาพาธและมรณภาพไปก่อนที่จะได้เริ่มปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังเสียด้วยซ้ำ แก่นคำสอน พระพุทธองค์ทรงย้ำถึงอัปปมาทะ ความไม่ประมาท เป็นหลักธรรมที่สำคัญที่สุด การรอให้พร้อมหรือสมบูรณ์แบบก่อนที่จะเริ่มทำความดี หรือปฏิบัติธรรม คือการปล่อยให้ชีวิตตกอยู่ในความเสี่ยง เพราะความตายไม่ได้รอความพร้อมของเรา บทเรียนสำหรับเรา จงอย่าใช้ชีวิตอยู่กับความหวังในอนาคต แต่จงใช้สติและความเพียรในปัจจุบันขณะ การทำความดีและการปฏิบัติธรรมควรเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่ายังไม่เก่ง ไม่พร้อม หรือมีเวลาจำกัดก็ตาม เพราะปัจจุบันขณะคือเวลาเดียวที่คุณสามารถสร้างกุศลและเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้